หนึ่งคนห้ามแตกแถวนะครับว่าอะไรลักใกล้แล้วพร้อมไหมครับ
นี่คือภาพที่ไม่ค่อยเห็นกันมากนักกับการรวมตัวของชาวบ้านอำเภอท่าศาลานับพันคน ที่มารวมตัวกันหน้าที่ว่าการอำเภอ การแสดงพลังครั้งนี้นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับชุมชนเล็กๆอย่างอำเภอท่าศาลาทำไมพวกเขาเหล่านี้จึงมีการรวมตัวกันขึ้น
การรายงานข้อเท็จจริงสู่เบื้องบนวันนี้เราถูกรักพี่น้องครับ น้องดาวนักข่าวดีแล้ว
ภายใต้แผนพัฒนา พี ดี พี สองพันสิบ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.จะดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาด แปดร้อย เมกะวัตต์ ทั่วประเทศจำนวน เก้า โรง เช่นเดียวกับจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เป็นพื้นที่ที่มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินขึ้น สอง โรง คือบริเวณชายฝั่งอ่าวไทย ในอำเภอหัวไทร และอำเภอท่าศาลา ซึ่งโครงการดังกล่าวกำลังอยู่ในขั้นตอนของการให้ข้อมูล และทำความเข้าใจกับผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ เพื่อประเมินความคิดเห็นของชุมชน ด้วยวิถีชีวิตของชาวท่าศาลาที่ยังพึ่งพิงอาชีพประมงพื้นบ้าน และอาชีพเกษตรกร ทำให้ชาวบ้านกังวลถึงบทเรียนที่เคยเกิดขึ้น จากกรณีโรงไฟฟ้าถ่านหินในอำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ว่าจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อวิถีชีวิต ความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม ทำให้ชาวบ้านรวมตัวกันเป็นเครือข่ายรักบ้านเกิดท่าศาลา จากกลุ่มเล็กๆ ในพื้นที่ตะเคียนดำ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งโรงไฟฟ้าถ่านหิน รวมตัวกับชุมชนใกล้เคียง ก่อนจะยกระดับมาเป็นอำเภอ เพื่อคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จะเกิดขึ้นภายในจังหวัดนครศรีธรรมราช
เครียดเรื่องการทำกินเรื่องการเป็นอยู่ ใช่ไหมซึ่งเรานี่ประชาประชาชาวบ้านธรรมดาคนนึงงั้นเราจะไปเรียกร้องกับใครเราก็เรียกไม่ได้ใช่ไหมคือเราต้องรวมกลุ่มกันอย่างนี้เลยถ้าไปถ้าไปแบบนี้เราทำไม่ได้เรารวมกลุ่มชาวบ้านแล้วก็นี่แหละก็ไปห้าผู้นำที่ว่าให้ความกระจ่างแจ้งกับ เราไว้ทำแบบไหนได้
อุเสนยานแหล ชาวบ้านอำเภอท่าศาลา ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน อุเสนให้เหตุผลว่า การที่เขาและชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในครั้งนี้ เพราะความกังวลที่มีต่อวิถีชีวิตการประมงของเขา
เดี๋ยวก็มาตั้งโรงไฟฟ้าท่านี้ ซึ่งตรงนี้เราก็วิตกกันทั่วว่าทำมาการทำมากินก็จะลำบาก ต่อไปหน้าถ้ามีไฟฟ้าโรงไฟฟ้าท่านี้ขึ้นมานั้น การทำมากินทุกอย่างตั้งในเล่ ตั้งบนรกจะลำบากเพราะว่ามันเป็นพิษเป็นภัยต่อชาวบ้านมากที่สุด มีติดปลายติดปลายติดตัวแล้ว ต่างชุมชนต่างหมู่บ้านติดกันทั่วแม่แล้วต่างนานุ่นดำนุ่นใหญ่ก็ติดกันหมดแล้ว
เช่นเดียวกับสถาบันการศึกษาในอำเภอท่าศาลา ที่มีนักศึกษาและบุคลากรจำนวนมาก ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมการคัดค้านครั้งนี้ เนื่องจากกังวลต่อผลกระทบทางสุขภาพ และอนาคตของสถาบันการศึกษา
ก็จะเป็นการแสดงจุดยืนนะครับผมก็เป็นตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับพวกเรามาในวันนี้เนี่ยก็คือพวกเราเนี่ยจะต้องการมาแสดงจุดยืนในการที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินนิวเคลียร์นะครับปัญหาที่จะตามมาก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คือจะเกิดวิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเมืองท่าศาลาเนี่ยเป็นเมืองของวัฒนธรรมนะครับก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะครับโดยปัจจัยทั่วไปเนี่ยก็คือจะมีเงินเป็นตัวกระตุ้นนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดความแข่งขันกันทางสังคมสูงขึ้นนะครับเป็นห่วงมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าถ้าหากมีคนมาถามเราเนี่ยว่า น้องจบจากที่ไหนมาเราจะตอบเขาได้เหรอครับว่าเราจบจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่ปิดตัวไปแล้วครับ
จากความวิตกกังวลในการก่อตั้งโรงไฟฟ้าถ่านหิน ทำให้ชาวบ้านรวมตัวทำป้ายรณรงค์ โดยนำไปติดบริเวณหน้าบ้านและตามเสาไฟฟ้า เพื่อแสดงพลังการคัดค้านการก่อตั้งโรงไฟฟ้าถ่านหินครั้งนี้
อำเภอถาลาเรามาอะไรจะอยู่ไม่ได้ถ้าถาลาเราอยู่
กิจกรรมการคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เป็นรูปธรรม คือขบวนรถรณรงค์ติดป้ายคัดค้านตามรถแต่ละคัน ชาวบ้านที่มารวมตัวกันร่วมสวมเสื้อและผ้าคาดหัวที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของการคัดค้าน ขบวนรถได้เคลื่อนออกจากหน้าที่ว่าการอำเภอไปยังพื้นที่โดยรอบอำเภอท่าศาลาเพื่อปลุกกระแสการคัดค้านในพื้นที่
เพราะคิดว่าจะขัดขวางการสร้างความเจริญทั้งที่ไม่ได้มีคำถามสองสามเรื่องนะครับคำถามเรื่องแรกก็คือว่า ถ้าหากคุณจะสร้างพลังงานสำรองให้กับประเทศ ถามว่า คนที่จะได้ประโยชน์จากพลังไฟฟ้าสำรองนี่คือกลุ่มไหน ซึ่งชัดเจนในทางวิชาการก็คือกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่ต้องเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ในประเทศเรา คำถามก็คือแล้วทำไมมาสร้างอยู่ที่หมู่บ้านเรา ทั้งที่เรานี่ไม่จำเป็นต้องการไฟฟ้าเพิ่มเติมเลยใช่ไหมครับพี่น้อง คนในชนบท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศใช้ไฟฟ้าในประเทศเนี่ยเพียง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะครับ และ พลังงานสำรองในประเทศเราก็ยังมีเยอะใช้ได้ตั้งหลายปีแต่เราถูกสร้างความจริงถูกสร้างความจริงผ่านสื่อผ่านอะไรต่างๆเนี่ยจนเราหลงเชื่อว่า ประเทศเราจำเป็นจะต้องมีพลังงานไฟฟ้าสำรอง
นอกจากนี้ยังมีการจัดเวทีเสวนาที่เปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้รับฟังข้อมูลถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโรงไฟฟ้าถ่านหิน
จริงแล้วผมเป็น คนอำเภอท่าศาลานะครับบ้านเกิดอยู่ตำบลท่าขึ้นนะครับอยู่หมู่สองเป็นคนที่อยู่ริมฝั่งทะเลนะครับอาชีพตั้งแต่เด็กมาก็คือเป็นอาชีพประมงนะครับอาชีพประมงพ่อแม่ก็ทำประมงมาตั้งแต่เด็กนะครับก็ได้ทราบข่าวเรื่องการเข้ามาของโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับก็ได้ศึกษาดูว่าเอ่อเข้าโรงไฟฟ้าถ่านหินเข้ามาเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรบ้างมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับข้อที่ผ่านมาก็ได้สรุปแล้วก็ได้ศึกษาดูว่ามีผลกระทบเยอะกว่าได้นะครับก็คือว่ามันมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับผมทีนี้เนี่ยก็เลยศึกษาข้อมูลแล้วก็ชักจูงเพื่อนๆต่างๆนะครับมารวมกลุ่มกัน
พี่น้องครับ
ป้องกันอำเภอท่าศาลาไม่ให้เกิด
วันนี้มาเดินแล้ว
ไม่เกิดมลพิษไม่เกิดมลภาวะอย่างนี้ครับ
พวกนี้พี่น้องไปเอ๊ะมันจะเรื่องประมาณสามสิบนาทีได้นะ
ก็ได้มีการจัดเวทีหลายๆครั้ง รวมถึงครั้งนี้นะครับนับนี้มันเป็นการรวมพลครั้งยิ่งใหญ่นะครับเพราะต้อง
ไม่นั้นดูไว้พี่น้องเอ้ย ตั้งกันตีส้มเนี่ยแจกดูไม่แดงเลย
รวมพลคนทั้งอำเภอท่าศาลานะครับเพื่อประกาศให้ ทั้งประเทศได้รู้ทั้งทั่วโลกได้รู้ว่าคนท่าศาลาไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับแล้วก็จะปกป้องท่าศาลาให้เป็นเมือง
ตอนนี้นักดนตรีชูชู ตุนาคร
น่าอยู่นะครับดังที่บอกว่าท่าศาลาเมืองน่าอยู่
ดำวัน มารอพี่น้องอยู่แล้ว พี่น้องที่เยอะข้างหรอ
เราไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับ
อ่า
ภาพเหล่านี้เป็นภาพชาวบ้านจำนวนมากเดินทางมาร่วมแสดงพลังครั้งยิ่งใหญ่ด้วยสีหน้าที่มุ่งมั่นเพื่อแสดงให้เห็นถึงการคัดค้านไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินนอกจากจะมีการร่วมขบวนและเปิดเวทีเสวนาแล้วยังมีการลงนามสัญญาประชาคมเพื่อรวบรวมรายชื่อของคนในชุมชนโดยประชาชนที่ร่วมลงนามจะต้องพกบัตรประชาชนเพื่อเป็นหลักฐานในการแสดงตัวใช้สิทธิ์ไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ผมจึงต้องการเรียกร้องว่าเราอยู่อย่างผาสุกแล้วคนนครอยู่อย่างผาสุกในฐานะที่เมืองพุทธอยู่ร่วมกับมุสลิมมาตั้งแต่บรรพชน แต่เราไม่ต้องการค่า จี ดี พี ที่เป็นไปตามกลุ่มทุนกลุ่มอุตสาหกรรมแต่เราต้องการความผาสุกมวลรวมแห่งความผาสุกนะครับที่ผมต้องการ คือต้องการให้จังหวัดนครนั้นเป็นจังหวัดนำร่องในเรื่องของเศรษฐกิจแบบพอเพียงเพราะพื้นที่เหมาะสมทรัพยากรเหมาะสม ผมไม่ต้องการ
นับจากนี้เป็นต้นไป โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินจะเกิดขึ้นหรือไม่ ขึ้นอยู่กับประชาชนในพื้นที่ว่าจะกำหนดชะตากรรมของตนเองอย่างไร หากวันพรุ่งนี้โรงไฟฟ้าถ่านหินจะก่อสร้างในบ้านเกิดของตัวเอง